Hi สวัสดีทุกคนเด้อ มื้อนี้ก็ อย่างที่ทุกคนรู้กันเนาะเรามาเฮ็ด reaction เพลง แต่ว่าเป็นเพลงที่เพิ่งออกใหม่สดๆร้อนๆแล้วก็เป็นเพลงที่ทุกคนแบบขอกันมาแบบว่ารัวๆ คือเพลงออกมาประมาณบ่ฮอดชั่วโมง เราก็ได้คอมเมนต์ในวิดีโออื่นว่าแบบเฮ็ดเพลงนี้แน่ขอเพลงนี้แน่ โอเค เฮาต้านทานบ่ไหว เพลงอื่นเอาไว้ก่อน เฮามาเฮ็ดเพลงนี้ก่อนเนาะ เพลง วันวิวา ของ T'jame uno ที่เราร้องกับน้องลาวก็คือ Gx2 เนาะ แล้วก็เฮาก็สิมาเฮ็ดกันแบบสดๆเลย แล้วก็ให้ทุกคนได้เบิ่งกันมื้อนี้เนาะ สำหรับคนที่ขอเพลงนี้เข้ามาเด้ออย่าลืมเข้ามาเบิ่งเด้อเฮาอุตส่าห์เฮ็ดให้เด้นี่ถ้าบ่เบิ่งนี่เฮาเครียดแฮงอีหลีเด้นี่ค่ะ โอเค เพื่อบ่เป็นการเสียเวลาเนาะบ่อยากเว้าหลาย ถ้าจั่งซั้นนี่เฮาไปเบิ่ง MV เพลง วันวิวา แล้วก็ไปเบิ่ง Reaction กันเลยเนาะไป นางเอก MV นี้ เป็น แม่นบ่ กับ T'jame
ก็หลายเดือนหลายปีที่เราสองนั้นฮักกัน จากมื้อนั้นฮอดมื้อนี้เจ้าก็ยังเคียงข้างกัน บ่ไปไสบ่เปลี่ยนใจและก็ยังคงฮักมันแต่อ้าย
ร้องให้ผู้สาวบ่เถาะ
โว้โว้
อิจฉาเด้อนี่
ต้องขอบใจที่เจ้านั้นยังทน ผู้ชายคนนี้ที่ฐานะโคตรจน แต่เจ้าก็บ่แคร์และเจ้าก็บ่สนเขาสิว่าจั่งใดเจ้านั้นก็บ่วนและอ้ายก็จะสนเพียงเจ้าผู้เดียว คนอื่นอาจจะบ่แลเหลียวและจะฮักเพียงเจ้าผู้เดียวและมื้อนี้ สิบอกอีแม่ไปขอ สิบอกอีพ่อหางัวและบอกผู้คนไปทั่วว่ามื้อนี้นั้นงานดอง และอ้ายสิไปหาเงิน และอ้ายสิไปหาทอง เพื่อมาเฮ็ดงานดองและจับจองเจ้าไว้
อ่า
สิบอกอีแม่ไปขอ สิบอกอีพ่อหางัวและบอกผู้คนไปทั่วว่ามื้อนี้นั้นงานดอง
รู้สึกสวยอะรู้สึกแบบงามแฮง
และอ้ายสิไปหาเงิน และอ้ายสิไปหาทอง เพื่อมาเฮ็ดงานดองและจับจองเจ้าไว้
น้องกูดมาแล้วน้อง Good.
Yeah ไอ้ตั้งใจเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานเพื่อหาเงินและมาแต่งน้องให้คิดไว้ว่าเราทั้งสองจะได้คู่ครอง อนาคตเราบ่ฮู้และบ่แน่นอน มันจะดีหรือบ่ดีแต่เราก็ต้องลอง และตอนนี้มันก็ถึงเวลาที่อ้ายนั้นจะพาเจ้าได้เข้างานวิวาห์และจงฮู้ว่าอ้ายคนนี้นั้นมีเพียงนางผู้สาวงามหลายคนบอกเลยนั้นแนมพาเจ้าก็บ่งามข้อยก็บ่หล่อแต่เจ้าก็ยังท่าและก็ยังเฝ้ารอ
จ้า
อ้ายไปหาเงินเพื่อมาแต่งน้องอ้ายมีเพียง50 ล้านแล้ววงว่ามันจะพออ้ายขอฮักคำแพงนั้นอยู่แบบนี้อ้ายมีงานมีเงินแล้วได้คนดีงานดองเฮามันจะมีในเร็วๆนี้อ้ายบอกเลยจะจัดขึ้นในปีนี้
สวย สวย
เรื่องเงินในนั้นพร้อมกันแล้วพ่อแก้วแม่แก้วก็บอกว่าสิไปขอเขาน้ำซ้ำป่าบอกว่าสิเป็นถ้วยแก้วอ้ายนั้นก็บอกแล้วว่าพวกอ้ายมันพร้อม
สิบอกอีแม่ไปขอ สิบอกอีพ่อหาหัวและบอกผู้คนไปทั่วว่ามื้อนี้นั้นงานน้อง และอ้ายสิไปหาเงิน และอ้ายสิไปหาทอง เพื่อมาเฮ็ดงานน้องและจับจองเจ้าไว้
ติดหู
สิบอกอีแม่ไปขอ สิบอกอีพ่อหางัวและบอกผู้คนไปทั่วว่ามื้อนี้นั้นงานน้อง และอ้ายสิไปหาเงิน และอ้ายสิไปหาทอง เพื่อมาเฮ็ดงานน้องและจับจองเจ้าไว้
ไอ้ตั้งใจเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานเพื่อหาเงินและมาแต่งน้องยังคิดไว้ว่าเราทั้งสองจะได้คู่ครอง อนาคตเราบ่ฮู้และบ่แน่นอน มันจะดีหรือบ่ดีแต่เราก็ต้องลอง และตอนนี้มันก็ถึงเวลาที่อ้ายนั้นจะพาเจ้าได้เข้างานวิวาห์และจงฮู้ว่าอ้ายคนนี้นั้นมีเพียงนางผู้สาวงามหลายคนบอกเลยนั้นแนม
อ่า แม่นบ่
อีแม่ไปขอ
พา
สิบอกอีพ่อหางัวและบอกผู้คนไปทั่วว่ามื้อนี้นั้นงานน้อง และอ้ายสิไปหาเงิน และอ้ายสิไปหาทอง เพื่อมาเฮ็ดงานน้องและจับจองเจ้าไว้
สวย ฮ่าเป็นจั่งใดทุกคน สมใจบ่จุใจบ่มาเฮ็ด reaction ให้เบิ่งมื้อนี้หั้น <sighs> เฮาก็บ่รู้เนาะว่าเพลงนี้อะเลาร้องให้ผู้สาวลาวหรือว่าอิหยังแต่เฮาก็ว่า เออ ถ้าเฮาได้เป็นแบบมีคนมาร้องให้เฮาแบบนั้นเฮาก็สิรู้สึกว่าโอ๊ยข้อยนี่งามแรงเนาะนั่นล่ะแบบเป็นเพลงของT'jame uno กับ Gx2 ที่แบบมาลองนำกัน featuring กันหรือว่ามาลองนำกันประมาณนั้น เป็นเพลงที่แบบว่า แบบเฮาว่าเกือบ 99% เลยอะเป็นเพลงที่แบบสองคนนี้เฮ็ดกันเองเนาะแบบว่าตัดต่อกันเองแบบแต่งเนื้อร้องนู่นนี่นั่นกันเอง แล้วก็อันเพลงลาวแบบปกท่อนฮุกหั้นนะดนตรีคล้ายๆกับเพลงขั้นกลางของน้องกูแต่ว่าก็นั่นแหละมันก็คือเพลงอะเนาะทุกคนแบบเอามา mix กันเฮ็ดเป็นเพลงใหม่ก็รู้สึกว่ามันก็ลงโตของมัน MV ก็บ่มีอิหยังกับ plain ๆแต่ว่าเพลงของมันนี่คือดีอะดีแบบฟังเทื่อแรกก็คือติดหูเลย แล้วคนขอมันหลายแฮงแล้วเราก็รู้สึกว่า มันก็สมที่เขาขอมาเนาะโอเค ทุกคนมื้อนี้ก็ reaction จบเท่านี้เนาะอยากให้ทุกคนแบบว่าเบิ่งเพื่อความสนุกสนานเด้ออย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้กับช่องของเราเด้อแล้วก็เดี๋ยวเราสิมาเฮ็ดวิดีโอให้เบิ่งกันหลายๆแต่ว่าถ้าแบบมันออกบ่ทันหรือว่าเราเฮ็ดคลิปแบบนำบ่ทันก็อย่าว่ากันเด้อถ้าเบิ่งแล้วกันเนาะมื้อนี้ไปแล้วเด้อบ๊ายบายจ้า